สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หล่อเท่สุดๆ น้องมีก้าแปลงโฉมลุคใหม่ทรงนี้ยายถูกใจมาก ลุคใหม่มีก้าหล่อไหมครับ เติบโตสมวัยพัฒนาการเป็นเลิศกันสุดๆ เลยล่ะค่ะสำหรับคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม น้องมีก้า น้องมีญ่า ลูกฝาแฝดชายหญิงของแม่มาร์กี้ ราศรีและพ่อป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์ที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็เข้าสู่วัย3ขวบกันแล้ว ต้องบอกเลยว่าเด็กๆทั้งสองคนฮอตฮิตมีแฟนคลับติดตามหลงรักตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเลยล่ะค่ะ ล่าสุดยายเน่ง อรศรีที่ได้พาหลานๆทั้งสองคนเข้าไปร้านเสริมหล่อเสริมสวยกันแพ็คคู่ น้องมีก้าก็ได้ทำเล็บสุดน่ารัก ขณะที่พี่มีก้าก็ได้ตัดผมทรงสุดเท่ถูกใจยายเหน่งสุดๆ แน่นอนว่าการตัดผมให้กับเด็กไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ยายเหน่งลงทุนหลอกล่อสุดฤทธิ์เอาเป็นว่าจะป่วนหาขนาดไหน และน้องมีก้าตัดออกจะหลอกออร่าขนาดไหนนั้น ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ